เดี๋ยว อ้ายน่ะ ทันได้พออยู่เดะ
อ๋อไอเดียว ฟ้าบ่ไหวแล้ว อ๋อ อ๋อ
อ้อ โอ้ย ยามใดสิมีเมียนำเขาน้อ อยู่เป็นโสดมา10 ปีแล้ว วาสนาสิบ่มีเมียนำเขาติวะ
อยู่ไปไสวะ เอ้า มึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
หึบ่ได้เฮ็ดหยังกูเกาซื่อนี่
เอ้า
นี่ เกาซื่อมดมันขึ้นเนี่ย
มึงเป็นหยังเพื่อนมึงมานั่งอยู่นี่วะ
<sighs> กลุ้มใจว่ะเพื่อนเอ้ย โสดมาสิ10 ปีแล้ว ทันได้มีแฟนได้มีผู้สาวนำเขาอยู่ วาสนากูอยากมีเมียคือเขานั่นแหม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเมียวะ
จังว่าล่ะเพื่อน ฟ้ามันลิขิตมาแบบนี้ไหมมันก็เป็นจั่งซั้นแหละ
เออ
แต่ว่า กูหูจักอยู่คนคนหนึ่งว่ะ
อิหยัง
หูจักพ่อปู่คนหนึ่งศักดิ์สิทธิ์บ่คักติมึง
โอ้เรื่องแบบนี้ จั่งซั้นมึงพากูไปได้บ่
ระดับกู ที่ผ่านมาน่ะ กูอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่มึงอยู่ตลอด เป็นหยังกูสิพามึงไปบ่ได้วะ
เดี๋ยวเบิ่งหยังวะ มึงแปลกเผาวะ
จาก กูเห็นในโทรทัศน์กูว่ามันเท่ดีว่ะ
โอ้ ปัญญาอ่อน ไปมึงสิพากูไปบ่นี่
ไปด้วย
ไปไปไป
ไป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 กับไปไป เฮ้ยมันคิดยากหยังเพื่อนภาษาซ้ำนี่นะ
แล้วมื้อนี้ล่ะ มื้อที่กูสิได้เมีย <laughs>
เอ้าเอ้าเอ้าบักห่านี่ไหมโอ้ยควรไปหรอปะมา
กูเห็นมึงเฮ็ดมันเท่ดีเด้
โอ้ย
ผีอีนี่กูจับเข้าหม้อแล้วมันคือเหม็นคือเก่าอยู่วะ
นี่จะเป็นเห็ดหยัง
เห็นมึงเห็นแล้วมันเท่ดีเนาะ วันดาราช่อง7พู้นแหล้วว่าหั่น
ฮ้อนก็ฮ้อน เพื่อนเด็กพ่อปู่ไหมอันนี้
นี่พ่อปู่อยู่ติเพื่อนนี่คือสัปเหร่ออยู่วัดกูบ้านกูแท้
ไม่บ้าดิพ่อปู่ครับ อันมื้อนี้พาน หมู่มาหาครับ
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งดีๆว่าแต่นพากันมาหยังก่อน
นั่ง
ลูกว่าสิมาขอเมียครับพ่อปู่
เมียบ่ มันบ่ใช่ปัญหาอยากได้เมียนั่นน่ะ
แต่ว่าลูกขอเมียสองคนเด้อ
บ่ได้ เอาผู้เดียวกับพ่อเดี๋ยวมันผิดคู่
เออ
เอาหลายคน
เออ อยากได้เนาะ เอาจังซั่นก็ได้ครับพ่อปู่
เออ
เอาคนเดียวก็ได้
ได้อ่ะก้มลงก้มลง
ครับครับ
โอ้มันจะไม่ทำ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 ใจ มีเวลามีความไม่สักไป ก็กลัวก็พี่ก็ไปซับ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 เทมากิน
ทำไมเราหิวข้าวติเพื่อน ข้าวคั่วหัวหอมอีหยังแล้ววะ อันแล้วไปครับ
เดี๋ยวแล้วไป
ได้แท้เห็นบ่
ได้แท้บ่เกิน3 มื้อ
โอ้สาธุ
ไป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 
ไป
อยากได้หยังก็มาไหม
เสียกูโหลดคนเนี่ย
ของอยู่นี่ละ
ของแท้ในมึง
กูเบิ่งจังไดก็สังกะรีวัดล่ะ เป็นจังไดน้องฟ้าเมียสุดที่รักของอ้ายดีบ่
มันก็ดีอยู่ แต่มันขึ้นน้อยแท้เพราะมันคันนี่แหม
ฮะมันน้อย เดี๋ยว เรื่องนี้มันมีทางแก้ไข ได้สิไปปรับใส่
ฮะ มันปรับได้ติอ้าย
มันปรับได้ ได้ขอเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวมา ถ่ายนี่ละถ่ายนี่ละ
เปียบยังเปียบเปียบ
ปู ปู โอ้
ปู ยัง
บ่ได้เลยแบบนี้บ่ได้เลย
เดี๋ยวว่าจะมาขอเมียบ่ได้เด้
บ่แม่น เมียน่ะได้แล้ว แต่ลูกสิมาขออีกอย่างหนึ่ง
ขอหยังล่ะ
ลูกสิมาขอ ให้ปรับขนาดไส้ของลูกเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น
มันบ่ใช่ปัญหาเข้ามา
มันเฮ็ดได้บ่
ได้คือเก่า
สาธุ
โอ้ยเอานั่งลงเอาขามาพี่
ห่วย แม่มันล่ะปู
มาอย่ามาอีกอย่ามาอีก
ห่วย เดี๋ยวนี้งางวะนี่
บ่แม่นสายขาวพอพูด ใหญ่ยาวใหญ่ยาว
โอ้ย
ผู้หญิงห้องหาให้ผู้หญิงห้องหาให้ เอา ไป ไปลูกรัก
พ่อปู่ พ่อปู่มาปรับเลยว่ะพ่อปู่
ห่วยเราเบิ่งจะแล้วเนาะเฮ้ย
ห่วย
ของพ่อปู่
ของแท้อีหลี
ของแท้
เดี๋ยวลูกขอตัวก่อน
ไป
เมียถ่ายอยู่
ไป
เฮ้ยเจอข่อยแพ้เจ้าอ่ะ
เอ้ย ไม่แม่ยังอีกเนาะ
โอ้ยไอ้ดิวไปใส่บุไปโดนแท้ หาก็จะเป็นไร ฮ้อนก็ฮ้อน
น้องฟ้าน้องฟ้าไอ้มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้ไปปรับขนาดมาแล้วไปเข้าไปต่อกันรอบสอง โอ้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  เป็นจังไดน้องฟ้าใหญ่พอบ่
อันใหญ่มันก็ใหญ่อยู่แต่มันติดอยู่หม่องเดียวนี่แหม
ติดอยู่หม่องใดล่ะ
ให้ฟ้าเว้าอีหลีบ่
เว้ามาเลยบ่ต้องเกรงใจเฮาเป็นผัวเมียกันเด้
แต่มันแล้วแล้วนี่แหม
ฮะมันแล้วเร็วเดี๋ยว เรื่องนี้มันต้องแก้ไข อ้ายสิไปปรับให้มันอึด มันอึดขึ้นกว่าเก่า
Okay.
ถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวอ้ายมา
มาไปฟัง
ถ่ายอยู่นี่เด้อ ตายรอบนี้ล่ะ พ่อปู่
ยังไม่ยังอีก
บ่ได้อีกแล้วบ่ได้อีกแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้อีกแล้ว
ยังมันใหญ่บ่พ่อบ่
อันใหญ่น่ะมันใหญ่
เออ
แต่มันบ่อึดแหมพ่อปู่ซอยให้มันอึดได้บ่นี่
โอ้ยบ่มีปัญหา
เฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้คือเก่าล่ะได้เบิดนั่นล่ะเพิ่น ความลงสู้เออความลงอีก
ยังอีกนี่
เออนั่นแหละมาเหยียดขาออกมา เออ
โอ้ยเสียว
อึด
เออเออ
ทน
โอ้
อึด ทน
เอ้ยพ่อปู่ยังเนี่ย
ทน อึด ทึงทนอึดทึง
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้พอแล้วพ่อปู่พอแล้ว
ไปละลูก
อืดแทนบ่
อึดแท้ ไป
สาธุ
เออ
แล้วค่อยกลับมา
ฮะ
สิมาให้ค่าครูเจ้าคันมันอึด
อ๋อ พี่เอาไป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 
ลาก่อนพ่อปู่
เออ
เฮ้ยกูสิมาบ่นะ น้องฟ้าอ้ายมาแล้ว ฟิตปังเลยรอบนี้
มาแล้วติอ้ายเป็นจังไดแน่ล่ะ
บอกเลยว่ารอบนี้บ่มีผิดหวังปะ รอบนี้ จัดหนัก
อ๋อ อ๋อไอเดียวอ๋อ
สบายแท้น้อมื้อนี้เป็นจังได๋ล่ะน้องฟ้า อืดบ่
อืดอยู่อ้ายมันอืดอยู่ แต่มันอืดโพดแม่ฟ้าบ่ไหวดอกฟ้าขอลาเด้อ
เดี๋ยว อ้ายน่ะท่านได้พออยู่เด้ มาให้จัดต่ออีกแน่นะ มา
ฟ้าบ่ไหวแล้ว
เออมา คือว่าอยากได้อืดๆมา
บ่ไหวแล้วไอเดียว อ๋อไอเดียว ฟ้าบ่ไหวแล้ว อ๋อ อ๋อ